สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำการ รีวิวเต็นท์ใหม่นะครับ วันนี้เพิ่ง ได้ของใหม่มาครับ ล่าสุดเลยวันนี้เรามาแกะกล่องดูกันนะครับ ว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นเต็นท์ของ สั่งจากเพจ Yellow Out นะครับ รุ่นMammoth Gen 4นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ เรามาเริ่มแกะกันเลย ปึ๊บปึ๊บ ดูของใหม่ อันนี้ยังไม่กล้าแกะฉีกมันขาดเยอะนะครับ เดี๋ยวพวก ประกันอะไรมันจะหาย นะครับ โอ้ยขาดไปแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ แล้วกลับเก็บเสียบ เอาไว้ ผมจะเก็บตัวนี้ไว้นะครับ แยกไว้ต่างหากนะครับ นี่ เรามาแกะดูกันเลย เต็นท์นี้เป็นเต็นท์ที่ผมอยากได้มานานแล้วครับ เนื่องจากมีขนาดใหญ่ พื้นที่ด้าน นั่งด้านหน้าก็ใหญ่ครับ แล้วเราไปเพื่อนไม่เกิน4 คนนะครับ ก็สามารถ กางไม่ต้องกาง ฮาร์ป หรือว่าไปชิดด้านหน้าก็ได้ครับ ผมคิดว่ามันพื้นที่มัน ข้างหน้าเต็นท์น่าจะเพียงพอ ไปแกะกันเลยนะครับ ข้างในเขาห่อมาให้2 ชั้นนะกล่องข้างใน มีกล่องข้างในใส่เต็นท์ ตอนนี้ถ้าแถมสติกเกอร์เข้ามานะครับ สวยงามครับสติกเกอร์ สวย เดี๋ยวไปก่อนนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับพอดีทางเพจเขาแถม ทางร้านก็แถมกระเป๋า ให้มาครับ ซึ่งมีให้เลือกสีแดง สีเหลืองสีดำนะครับ เดี๋ยวผมเลือกเอาสีดำนะครับ ซึ่งมันก็เป็นสีที่ผมชอบนะครับ แล้วก็ เหมาะกับเต็นท์ด้วยเพราะเต็นท์สีดำครับ Black Mammoth Gen 4ครับ นี่กระเป๋า พาสะดวกนะครับ โอ้ย ของใหม่ก็จะแข็งนะครับ นี่นะครับ เป็นของแถมที่ให้มานะข้างในมีสาย สะพายนะครับอย่างสวย แข็งแรงมากนะครับ นี่ของแถมเราวันนี้ นี่เรามาดูกล่องข้างในเลยนะครับกล่องเต็นท์ข้างในว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับ มาเริ่มแกะกันเลยกล่องชั้นที่2ว่ามีอะไรบ้าง คือ ผมไม่กล้าใช้คัตเตอร์ในแกะกล่องครับเนื่องจากเคยมีประวัติ ใช้คัตเตอร์แล้วกรีดโดน ของภายในเสียหายครับ ต้องค่อยระวังนะครับพี่ๆทั้งหลาย นี่มาสีเหลือง โอ้อลังการมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องว่ามีอะไรบ้างที่แถมมา โอ้ยหนักพอสมควรตัวนี้ น้ำหนักประมาณ11กิโลนะครับ นี่นะครับเห็น Yellow Out Mammoth Gen4 นะครับ แกะกันเลย ปึ๊บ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  นี่ครับ นี่จะเป็นคู่มือในการ ติดตั้งคร่าวๆนะครับ แล้วเขาบอกว่ามีแถมมีอะไรมาบ้างนี่ครับ นี่นะครับ เราแกะดู เห็นรู้สึกว่าผ้า หนาพอสมควรนะครับแล้วก็มีน้ำหนักทั้งหมด ก็ประมาณน่าจะ13กิโลนะครับรวมทั้งหมดทั้งกล่อง ถ้าผมจำไม่ผิดครับ มาดูเลยสิ่งแรกที่ก็แถมเข้ามานะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเสาโครงหน้าเต็นท์นะครับ นี่ ให้มา 1 เซต อันนี้มันจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นสมอ อ๋อสมอจริงด้วยนะครับ ก็สมอสวยมากสีเหลือง ของก็แถมกับเชือกมา เดี๋ยวเรามานับกันดูนะครับว่าเชือกกี่เส้น เชือกมี1 2อันนี้ข้างในน่าจะมัดรวมกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 2 เส้นนะครับ ก็หมอ แถมมาเยอะมากนะครับสมอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 4 คูณ 2 28 สมอให้มาทั้งหมด29 ต้นนะครับ29ก็ถือว่าเยอะพอสมควรน่าจะเหลือๆนะครับก่อนกลาง ไม่น่าใช้หมด ดูครับ สมอของเก่าผมก็มีเหลืออยู่บ้างนะครับถ้าเกิดไม่พอ ก็ไม่น่ามีปัญหาไม่ซีเรียส นะครับสมอสวยมาก ถือไปก่อน 3อย่างแล้ว อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็น โครงเต็นท์นะครับ นี่ มาให้ แล้วก็มีเสาโครงด้านหน้าเต็นท์ด้วยนะครับ เสาเทเรสนะครับ อันนี้ ก็จะเป็น ground sheet นะครับ ground sheet ground sheet อันนี้ก็จะเป็น ชุด inner tent นะครับ inner tent นะครับ เนื้อผ้าอย่างดีเลยสวยงามตัดสีเหลืองนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น flysheet ด้านนอกเต็นท์นะครับใหญ่อลังการมาก โอเค ครับผม ก็สิ่งที่เขาแถมให้มาก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ มี คุ้มค่านะครับสำหรับเต็นท์นี้ครับ นี่นะครับ ที่สำคัญกระเป๋าสวยมากครับตรงนี้นะครับต้องรีบกันแล้วนะครับ สำหรับเต็นท์ Yellow Out นี่นะครับ สติ๊กเกอร์ให้มาสวยๆนะครับ แถมกระเป๋าให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเต็นท์ Mammoth นะครับ Gen 4 นะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวแค่นี้นะครับเดี๋ยววันไหนก็มีโอกาสในการเดี๋ยวจะมีรีวิวต่อจากนี้อีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ